สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคาม วันนี้เราก็จะมาพูดและก็ให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านสมุนไพร และก็บำบัดโรคภัยที่เราจะต้องมาพูดถึงเป็นโรคอะไรท่านผู้ชมทราบไหมว่าเป็นโรคเกี่ยวกับเบาหวาน เบาหวานนี่ก็คือ เป็นทั้งประเทศเลยเป็นทั่วโลกก็ว่าได้นะท่านผู้ชมก็คือมาจากพฤติกรรมการกินแต่ในประเทศไทยเนี่ยและก็ทั่วโลกเนี่ยก็จะมีเปอร์เซ็นต์ต่างๆมากมายเป็นแทบทุกหลังคาเลยท่านผู้ชมเกี่ยวกับโรคเบาหวาน คือมันเป็นภาวะที่ปลายประสาทอักเสบ ของคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยเกิดขึ้นที่มือเท้าเขาเรียกว่าปลายประสาทอักเสบที่ตรงบริเวณมือและเท้าท่านผู้ชม วันนี้นะครับเสี่ยงต่อการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเขาเรียกว่าอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกนั่นแหละนะครับ เป็นโรคที่เกี่ยวกับปลายประสาทอักเสบที่เกิดขึ้นบริเวณ ปลายมือปลายเท้า มันจะไปลงที่ขาและก็เท้าด้วย เพราะฉะนั้นปลายประสาทอักเสบของคนที่เป็นโรคเบาหวานในท่านผู้ชม มันจะมีอาการแบบ ชาปลายมือปลายเท้า และก็มีอาการ เหมือนไฟช็อต มีอาการปวดแสบปวดร้อน บริเวณที่เป็นส่วนมากจะเกิดขึ้นในขณะที่เวลาเรานอนพักผ่อน จะมีอาการปวดแสบปวดร้อนตรงบริเวณปลายมือปลายเท้าเขาเรียกว่าปลายประสาทตรงนั้นมันอักเสบเพราะน้ำตาลในเลือดมันสูง คือน้ำตาลในเลือดมันสูงเนี่ยมันเกินปริมาณท่านผู้ชมในคนที่เป็นโรคเบาหวาน แต่โรคเบาหวานนะถ้าเกิดขึ้นกับผู้ชาย จะเกิดอะไรขึ้นก็คือน้องชาย ไม่ทำงานก็คือไม่แข็งแต่ใน YouTube เนี่ยผมพูดไม่ได้แล้วนะ เรื่องของกระนะ กระและก็ดอนะครับมันไม่แข็งทีนี้ท่านผู้ชมทราบไหมว่าถ้าเกิดขึ้นกับผู้ชายเนี่ยก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกนี้คือเลือดไม่สามารถที่จะไป หล่อเลี้ยงร่างกายได้เป็นปกติเขาเรียกว่าน้ำตาลเป็นพิษคือคือน้ำตาลในเลือดน่ะ น้ำตาลในเลือดมันไม่ไปมี อยู่ในหลอดเลือดของเรามากเกินไปมันก็เลยทำให้ร่างกายเรามันเป็นพิษทุกอย่างเลยเขาเรียกว่าน้ำตาลเป็นพิษนั่นแหละท่านผู้ชม เอาละนะครับเป็นพูดภาษาง่ายๆถ้าเกิดขึ้นกับผู้ชายแล้วเนี่ยนะครับตรงบริเวณนั้นมันก็จะไม่ทำงานก็คือเกิดมาพร้อมกันกับเราแต่มันไปตายก่อนเรานะท่านผู้ชม มันไปก่อนเรานะครับ เพราะฉะนั้นวิธีในการแก้ในการบำบัดรักษาเราก็จะใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบในการที่จะมาบำบัดรักษาถ้าหากท่านได้ดูคลิปของทิศก้า อี พี ที่ หนึ่งสี่หนึ่งสองนะท่านผู้ชมก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสอง เนี่ยเป็นคลิปเป็นตอนเนี่ยที่ผมคุยไปประมาณสามสิบนาทีเนี่ย ทิดก้ากินไปประมาณสองปีปีที่สามนะทิดก้าแทบไม่ได้กินสมุนไพรหินฟ้าแลบเลยเพราะนะครับ เลือดเขาเริ่มเป็นปกติท่านผู้ชมก็คือไม่ใช่เริ่มเป็นปกติเลือดเขาเนี่ยเขาเรียกว่าเลือดมันสะอาดขึ้นนะครับไม่มีน้ำตาลและก็ไขมันไปเกาะที่มากมายคือน้ำตาลในเลือดสูงมันก็อยู่ในระดับที่พอดี คือทิดก้าเนี่ยเขากินอ่ากินจริงๆแล้วนะครับก็อยู่ประมาณสองปีปีที่สามคือปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยทิดก้ากินน้อยมากบางเดือนไม่ได้แตะเลยนะครับเพราะฉะนั้นในการที่จะมาบำบัดรักษาเกี่ยวกับโรคเบาหวานปลายมือปลายเท้าชา นะครับ มีอาการชาลงที่ขาและก็หัวเข่าและก็ปวดแสบปวดร้อนอันนี้ก็คืออาการนะครับเหมือนมีไฟช็อต ขณะนอนหลับก็จะเป็นอาการปวดแสบปวดร้อนตรงปลายประสาทอักเสบอาการชาปลายมือปลายเท้านี่แหละนะครับ หลายๆคนคงเข้าใจ สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับส่วนบริเวณน้องชายของเราเนี่ยเกิดขึ้นกับผู้ชายเนี่ยมันก็ไม่นั่นอยู่แล้วท่านผู้ชมมันก็ไม่ไม่เกิดการแข็งตัวนะครับ ถ้าน้ำตาลในเลือดของเราลด นะครับไขมันของเราก็ลดด้วย จะทำให้น้องชายของเราเนี่ยมีการแข็งตัวก็คือน้ำตาลในเลือด มันเลือดของเรามันสะอาดขึ้นมันไม่มีอะไรไปเกาะตัวตรงผนังของหลอดเลือด เป็นภาษาที่ง่ายๆเขาเรียกว่าน้ำตาลมันลดนั่นแหละคือน้ำตาลมันหายไปเลือดเราก็เลยไหลเวียนสะดวกน้องชายเราก็เลยแข็งด้วยสมุนไพรหินฟ้าแลบท่านผู้ชม เอาละนะครับทีนี้ก็คงจะไม่มีปัญหาเรื่องของผู้ชายเรื่องของผู้หญิงเป็นยังไงเรื่องของผู้หญิงนี่ก็คือนะครับก็คือว่าพอเลือดสะอาดขึ้นแล้วเนี่ย อาการที่ปลายมือปลายเท้าแม้แต่ผู้หญิงผู้ชายนะครับอาการพวกนี้มันก็จะหายไปแต่ปลายมือเนี่ยมันจะหายไปก่อนเพราะว่าเส้นประสาทมันไม่เยอะเหมือน เท้าเราเท้าเรานี่เส้นประสาทที่มากมายนะครับเพราะฉะนั้นโรคนี้นะครับมันก็จะเสี่ยง เขาเรียกว่าภาวะโรคแทรกซ้อนก็คือเสี่ยงเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเพราะว่าปลายนิ้วมือนิ้วเท้าชาอาการปวดหัวมึนงงก็จะหายไปด้วย ใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบเอาเรามาพูดถึงเรื่องของตาราง โรคเบาหวานกันสักนิดหนึ่งนะครับหลายๆคนอาจจะ ไม่ได้ดูคลิปทั้งหมดแต่เดี๋ยวนี้ผมต้องลงรายละเอียดท่านผู้ชมอ่ะ ถ้าเราไปเช็คที่โรงพยาบาลไปเช็คเลือดไปเช็คน้ำตาล คุณหมอก็จะบอกว่าคุณพี่คุณป้าคุณอาคุณน้านะครับก็คือว่าอ่าให้ อย่าเพิ่งทานข้าวมานะอย่าเพิ่งทานอะไรมานะเอามาตรวจก่อนนะครับพอเราไปชั่งน้ำหนักและก็ส่วนสูงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้บัตรคิวอะไรก็แล้วแต่เรียกชื่อนะครับ ให้ตระหนักถึงเลยนะครับว่าตารางของ น้ำตาลที่อยู่ในเลือดนี่เป็นอย่างไร เอาละถ้าคนปกติถ้าเราไปปุ๊บนะครับ เรายังไม่ได้ทานข้าวมา ถ้าตรวจแล้วเจ็ดสิบถึงเก้าสิบเก้าเนี่ยค่าน้ำตาลระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ย เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเก้าเนี่ยถือว่าเรายังไม่เป็นโรคเบาหวานนะท่านผู้ชมปกติ นะครับ แต่นะครับ ถ้าร้อย ถึงร้อยยี่สิบห้า เขาเรียกว่านะครับมีความเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวานแต่ยังไม่ได้เป็นโรคเบาหวานอย่าเพิ่งกินยา ที่มาจากหมอนะครับคือหมอจะจ่ายยายังไงก็แล้วแต่เรายังไม่ต้องไปกินแต่เราต้องมีพฤติกรรมการกินคือลดอาหารที่เกี่ยวกับหวานหวานนะครับที่เขาทำ ไม่ว่าจะเป็นขนมหวานไม่ว่าจะเป็นไอ้คุกกี้ไม่ว่าจะเป็นนมเนยอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นหวานหวานนะครับอันนี้คือเราเลี่ยงไปเลยท่านผู้ชมเราไม่ต้องไปแตะมันเอาละนะครับ อันนี้ความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานแต่ถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกท่านผู้ชมสวัสดีครับ มาเช็ค ทั้งๆที่เรายังไม่ได้กินข้าวอะไรมาเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบหกเนี่ยถือว่าเป็นโรคเบาหวาน เอาละทีนี้มันก็จะมีหลังอาหารนะท่านผู้ชมหลังอาหารเนี่ยถ้าเรากินข้าวไปแล้วคุณหมอถามว่าทานข้าวมาหรือยังทานข้าวมาแล้วอ่าพักหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาตรวจ แต่ถ้าตรวจไปแล้วนะครับหลังอาหารมาเนี่ยนะครับ หมอบอกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบนะปกติยังไม่ได้เป็นเบาหวานนะครับแต่ถ้าหนึ่งร้อยสี่สิบขึ้นไป ถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าท่านผู้ชมเขาเรียกว่าความเสี่ยงของการเป็นโรคเบาหวานแต่ยังไม่ได้เป็นโรคเบาหวานเรายังไม่ต้องกินยาโรงพยาบาลอะไรเราก็ควบคุมพฤติกรรมการกินของเราไม่ว่าจะเป็นขนมนมเนยอะไรต่างๆไม่ว่าอุ้ยแบบว่านั่งดูข่าวนะช่องนู้นช่องนี้นะครับ กดรีโมทดูช่องนั้นช่องนี้ตอนเช้าจิบกาแฟกาแฟนี่ก็มีอ่าน้ำตาลบ้างนะครับ ไม่ใช่กาแฟดำนะครับมีน้ำตาลแล้วมีขนมนมเนยโอ้ยเรามันจะดีได้ยังไงหน้าตี มันมีนะแฟนคลับผมนี่แหละเมื่อคืนนี้คุยกันผมไม่ได้นินทานะครับ กินขนมปังทุกเช้าเลยนะครับ ตัวเองเนี่ยผู้ลิ้นกระด้างคางแข็งเนี่ยพูดไม่ชัดเจนเนี่ยต้องระวังนะครับขนมปังเนี่ยท่านผู้ชม คือคุณเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเนี่ยอาจจะมีญาติพี่น้องไปทำงานที่นั่นก็แล้วแต่หรือซื้อมากินก็แล้วแต่ อย่าทานเป็นอันขาดนะสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับ เพราะว่าลิ้นกระด้างคางแข็งเนี่ยคุณจะพูดไม่ชัดเจนเลยคุณจะกินสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าคุณอยากดีขึ้นเร็วๆเนี่ยนะครับแม้แต่กินสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ยคุณก็ต้องละนะครับละจากพวกกาแฟนะครับ น่าตีจังเลย เมื่อคืนนี้คุยกันเนาะคน คือแฟนคลับเขาชอบกินกาแฟแล้วก็ขนมปังนมเนยเนี่ยโอ้โหนะครับแล้วก็ลิ้นกระด้างคางแข็งพูดไม่ชัดเจนนะครับปลายมือปลายเท้าชานะครับเสี่ยงต่อการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เอาละนะครับแต่ถ้าตรวจแล้ว ได้ค่าสองร้อยสวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่คุณพี่เป็นโรคเบาหวานอันนี้ก็คือหลังอาหารที่เราไปตรวจ อันนี้ก็คือเป็นตารางที่อาพอจะเข้าใจแล้วนะท่านผู้ชมว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาไปหาหมอแล้วเราก็จะได้ใบตรวจมาใบแพทย์มาขอมาเลยนะครับถ้าไม่ให้มาเราก็ขอถ่ายก็ได้คุณหมอเขาไม่ได้ใจร้ายหรอกครับ อ่าถ่ายมาเลยแล้วก็ส่งมาให้โจดูก็ได้ถ้าไม่เข้าใจนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ไลน์มาทักได้เลยโจจะตอบทุกๆคนนะครับที่ ไอ ดี ไลน์ มานะครับโผล่มาที่ ไลน์ แล้วผมตอบเลยนะครับอ่าบางคนอาจจะช้าหน่อยก็ใจเย็นๆนะครับผมก็พยายามตอบให้ภายในวันนั้นเลยนะครับอ่าของแท้นะครับท่านผู้ชมต้องสมุนไพรหินฟ้าแลบในการที่จะมาช่วยในการที่จะมาบำบัดเกี่ยวกับอาการของน้องชายไม่แข็งนี่แหละท่านผู้ชมก็จะแข็งขึ้นมานะครับถ้ากินไปสักประมาณอ่าห่อหนึ่งมันมียี่สิบเอ็ดซองไงท่านผู้ชมยี่สิบเอ็ดวันคุณเลยสามารถเช็คน้ำตาลได้เลยก็มีแฟนคลับ ต่างๆมากมายทางเชียงรายนะอ่าบอกมานะครับว่าอ่าเขากินสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ย เพียงเจ็ดวันน้ำตาลลดไปแล้วน้ำตาลอยู่ในระดับปกติได้ค่าประมาณร้อยนะครับร้อยนี่ก็คือว่าสบายๆท่านผู้ชมแล้วก็ควบคุมอาหารการกินไปด้วยไม่ใช่ว่านั่งอยู่โต๊ะกาแฟแล้วก็กินขนมปังนะ จะบอกให้ น่าตีมากเลย คือจริงๆแล้วนะครับผมก็จะมีหลายๆเคสหลายๆตัวอย่างมามากมาคุยคือผมก็จะคุยโทรศัพท์แล้วก็ผมก็หัวเราะไปด้วยนะครับ คือคนไข้แต่ละคนแล้วก็แฟนคลับแต่ละคนเนี่ยมีพฤติกรรมแตกต่างกันไปท่านผู้ชมถ้าอยากให้น้องชายทำงานได้ดีนะครับ อ่า ไม่ต้องกินนะครับของหวานๆนะท่านผู้ชมกินสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ยก็จะช่วยในการบำบัดไม่ว่าจะเป็นไขมันไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลในเลือดที่เกาะอยู่ตรงผนังหลอดเลือดเลือดเรามันไหลเวียนไม่สะดวก น้องชายเราก็เลยไม่แข็ง อาการปวดศีรษะปวดท้ายทอยนะครับมาหาหัวไหล่แม้แต่ประสาทมึนงงปวดตรงศีรษะบ่อยๆปวดมึนงงอ่ะเหมือนจะวูบตาลายตาพร่ามัวลิ้นกระด้างคางแข็งปลายมือปลายเท้าชาไม่ต้องเสี่ยงกับเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เขาเรียกว่าภาวะแทรกซ้อน สมุนไพรหินฟ้าแลบตอบโจทย์นะท่านผู้ชมซองหนึ่งนะถ้าคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยเราก็จะกินทวนกันนิดหนึ่ง เช้ากลางวันเย็น ไม่ได้กินทุกวันนะไอ้ไม่ได้กินแบบว่าทั้งวันนะครับเช้ากลางวันเย็นครั้งละประมาณหนึ่งแก้วก่อนอาหารได้ยิ่งดีท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมกินยาโรงพยาบาลอยู่ด้วยเนี่ยต้องให้ห่างกันสองชั่วโมงนะถ้าเรากินหกโมงเช้ากินชาหินฟ้าแลบหกโมงเช้ากินขณะอุ่นๆเนี่ยสักแก้วหนึ่ง กินยาโรงพยาบาลกินข้าวก่อนแล้วกินยาโรงพยาบาลเนี่ย สักแปดโมงมันก็ห่างกันสักสองชั่วโมงขึ้นไปก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าหากท่านที่อ่าไม่ได้กินยาโรงพยาบาลนี่ยิ่งดีเลยท่านผู้ชมหายเร็วนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลในเลือดไม่ว่าจะเป็นไขมันที่เกาะอยู่ตรงผนังหลอดเลือดของเราไขมันในเลือดสูงน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ย เลือดเราก็จะได้สะอาดท่านผู้ชมเลือดเราก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับน้องชายเราก็จะแข็งได้ตามอำเภอใจเลยท่านผู้ชมประสาทสั่งตรงนั้นก็แข็ง ประสาทสั่งตรงนั้นเราก็เดินได้ขาเราจะได้ไม่หนักนะครับปลายมือปลายเท้าเราจะได้ไม่ชา เอาถ้าคนที่ไม่ได้เป็นโรคเบาหวานเป็นแต่ความดันเป็นแต่ไขมัน ก็เช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วก็พอนะครับก่อนอาหารท้องว่างๆท่านผู้ชม ถ้าเรากินยาโรงพยาบาลไปด้วยก็ให้ห่างกันสองชั่วโมงเหมือนกับคนที่เป็นโรคเบาหวานแต่เรากินเลือกกินที่จะกินตอนเช้าและก็ตอนเย็นถ้าหากคนใดที่มีอาการปวดขาคือคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจะปวดขาบ่อยเพราะฉะนั้นนะครับต้องกินเช้ากลางวันเย็นครั้งละประมาณหนึ่งแก้วนะครับกินไปเลยท่านผู้ชมทานไปเลยนะครับอาการของท่านก็จะเดินได้ไกลขึ้น นะครับ เนาะพี่วันเนาะ <laughs> เอาละนะครับวันนี้ก็ แฟนคลับก็ได้ให้ข้อมูลต่างๆมากมายนะครับคนที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยปวดขาเนี่ยเดินไม่ค่อยไหวเนี่ย ต้องต้องมีวินัยในการกินชานะครับเช้ากลางวันเย็นครั้งละประมาณหนึ่งแก้วก่อนอาหารท้องว่างๆนี่แหละท่านผู้ชมกินไปเลยนะครับก่อนอาหารก็ประมาณสักสามสิบนาทีก็พอนะครับง่ายๆสบายๆสมุนไพรหินฟ้าแลบตอบโจทย์นะครับถ้าอยากให้น้องชายแข็งนะครับปลายมือปลายเท้าชาให้หายไปเราใช้สมุนไพรหินฟ้าแลบ ปวดศีรษะมึนงงปวดประสาทมึนงงปลายประสาทอักเสบนะครับ ตรงบริเวณปลายมือปลายเท้าชาจะได้ไม่มีไม่เกิดกับท่าน นะครับและก็ใช้ชีวิตได้อย่างสบายๆท่านผู้ชมสมุนไพรหินฟ้าแลบตอบโจทย์ ชะงัดนักแหล่จากลุงโจสมุนไพรโจฮักนะสารคามสำหรับเช้านี้นะครับผม คนเป็นโรคเบาหวานปลายมือปลายเท้าชาไม่ต้องเสี่ยงเป็น โรคอัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีกอีกต่อไปสมุนไพรหินฟ้าแลบสวัสดีครับช่างงานนักแหล่เลยครับ